เจอคลิปนี้ในครั้งแรกคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอขอให้มีความสุข สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีสิงห์นะเป็นยังไงกันบ้างคะราศีสิงห์เรามาดูดวงความรักคนโสดกันไหมนะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมนะพุทธศักราช 2566 นี้ราศีสิงห์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรยินดีต้อนรับชาวลัคนาสิงห์เข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักรายเดือนด้วยนะคะเปิดใจกว้างๆค่ะแรนดอมนี้มีความเปิดกว้างมากๆเนาะเพราะว่าเราถ้าคุณโสดนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์แบบ ชายรักชายความสัมพันธ์หญิงรักหญิงความสัมพันธ์แบบชายหญิงนะคะยินดีต้อนรับสู่หัวข้อดวงรายเดือนความรักคนโสดถ้าคุณโสดยินดีค่ะเรามาดูพื้นดวงกันก่อนนะคะไพ่พื้นดวงเนี่ยมันมีความสำคัญว่าดวงคุณเปิดในการที่จะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมหรือว่าคุณมีมาตรฐานความรักสูงส่งแค่ไหนหรือว่าคุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมหรือเปล่าขอดูพื้นดวงชาวราศีสิงห์ด้านความรักว่าหัวใจคุณเปิดหรือเปล่านะคะในตำแหน่งของ2ใบนะ และขอดูแนวโน้มนะคะสิ่งที่จะไปในทิศทางของความรักของคุณสัก3ใบนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะขอดูพื้นดวงชาวราศีสิงห์กันหน่อยนะคะดวงเปิดได้ไหมดวงเปิดไหม จริงๆแล้วต่อให้คุณเคยพบเจอความรักที่ผิดหวังมาแล้วถึงขั้นอาจจะเรียกว่ารักซ้อนก็ได้นะหรือว่าอาจจะเป็นความรักที่ไม่ซื่อสัตย์ดีกว่าเอาว่าทุกเหตุการณ์ถ้ามีคำว่าไม่ซื่อสัตย์เนี่ยคุณผ่านมาแล้ว ผ่านมาหมดแล้วแต่ถามว่าดวงคุณปิดเรื่องของความรักไหมต่อให้เจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหนต่อให้ทุกข์ใจขนาดไหนคุณก็ยังไม่ได้ปิดกั้นความรักของคุณนะคุณยังมองว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีต่อโลกความรักเป็นสิ่งที่ดีต่อใจและความรักก็มันทำให้คุณชุ่มชื้นหัวใจอ่ะคุณยังพร้อมต่อให้จะต้อง ผิดหวังกับรักอีกสักรอบก็ไม่เป็นไร เป็นลักษณะนี้เขาเรียกว่าไม่กลัวที่จะรัก แต่กลัวที่จะไม่มีคนมารักมากกว่านะคะอ่ะขอ3ใบนี้ขอเก็บไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดทีเดียวมาเรามาดูดวงรายเดือนกันอย่างชัดเจนพื้นดวงดวงเปิดค่ะเพราะคุณไม่ได้กลัวความรักคุณรู้ว่าความรักนะมันมีทั้งสุขและทุกข์คุณรู้อยู่แล้วต่อให้จะต้องเจอเหตุการณ์อะไรขอให้เราได้ลองมีความรักก่อน แต่ทุกคนแหละเวลามีรักไม่อยากมีทุกข์ใช่ไหมคะแต่บางทีมันของคู่กันนะ เขาว่ากันว่าเมื่อใดก็ตามเมื่อมีความรักช่วงเวลาแห่งความรักเราจะต้องอยู่กับมันให้มากที่สุดค่ะเพราะว่าอุปสรรคของความรักจะรอเราอยู่ที่ปลายเส้นขอบฟ้าแล้วเขาจะหมุนเวียนมาเมื่ออุปสรรคความรักเข้ามาเมื่อเราฟันฝ่าได้เมื่อมันผ่านไปความสุขก็จะกลับมาอีกครั้งวนเวียนอยู่แบบนี้นะอย่างน้อยคุณก็เข้าใจโลกเข้าใจความรู้สึกของความรักไปต่อค่ะอ่ะเรามาดูสถานการณ์ความรักว่าคุณจะได้เจอเกณฑ์แบบไหนนะ ว้าวมีคนเข้ามาอาจจะเป็นความรักทางไกลด้วยนะคะความรักที่ จากเว็บออนไลน์จากออนไลน์หาคู่จากการเล่น ดูโปรแกรมหาคู่ก็ได้มีเกณฑ์เกิดขึ้นค่ะเป็นความรักทางไกลนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เราไม่รู้จักผ่านช่องทางการสื่อสารในช่องทางหลายๆช่องทางนะที่เราทำให้เรามีมิตรภาพใหม่ๆอะค่ะนั่นแหละค่ะก่อให้เกิดความรักเกิดขึ้นได้แล้วนะและ แต่เป็นพลังงานที่คุณไม่คาดคิดมันเหมือนกับว่าใครเข้ามาคุยในช่วงของเดือนสิงหาเนี่ยคุณก็สามารถที่จะพูดคุยด้วยมาตรฐานของความเป็นเพื่อนทั้งหมดนะ มีพลังงานของ ไพ่ของโห มีในตำแหน่งนี้นะคะคงต้องบอกแบบนี้นะคะว่า โอเคความรักของคุณนะเกณฑ์ความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะอยู่ในกลุ่มของคนที่ผิดหวังในความรักมาแล้วก็ตามเนาะมาผ่านมาแล้วแล้วก็สิ้นสุดความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่สิ้นสุดความรักมาอย่างชัดเจนมากๆนะและสถานการณ์ตอนนี้โสดหรือเปล่า ก็คือยังคงวุ่นวายคลุมเครือแต่เขาจะเข้ามาในความรักของคุณมีไพ่เดอะมูนนะโอเคดาบหนึ่งนะ โอเค นั่นหมายความว่าพลังงานความรักของคุณนะคะณเวลานี้ คุณอาจจะมีคนเข้ามา แล้วมาพูดคุยกับคุณนะคะแต่ว่ายังคงเขาก็ยังคงเก็บความเป็นจริงเก็บความลับในความรู้สึกของเขาอะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกคุณว่าตอนนี้เขาเลิกกับแฟนแล้วเลิกกับแฟนแล้วแต่ยังเหมือนกับว่าแฟนเก่ายังคงพยายามตื้ออยู่แต่เขาไม่ได้รักแล้วจำไว้นะเขาอาจจะเจอคนที่มาจากเกณฑ์นี้เข้ามาหาคุณในชีวิตด้วยและอีกเกณฑ์หนึ่งนะคะก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกขาดแล้วกับ เขาเรียกว่า คือเลิกกับคนก่อนเรียบร้อยแต่ว่าคนก่อนยังมีความวุ่นวายหรือว่ามีเรื่องคาราคาซังกันอยู่และเขาก็มาจีบคุณอันนี้คุณต้องระมัดระวังแล้วก็สืบให้ดีนะสืบให้ดีๆด้วยบางคนก็อาจจะเป็นกลุ่มพ่อม่ายแม่ม่ายบางคนก็อาจจะเป็นคนที่สิ้นสุดความสัมพันธ์แต่ยังมีเรื่องราวคาราคาซังนะคะยังมีเรื่องราวคาราคาซังอยู่แบบคุณมีโชคชะตาที่จะเจอคนแบบนี้นะคะ ขอดูพลังงานหน่อยนะเดี๋ยวขอคือตอนนี้มีกฎว่าไพ่บางอันอ่ะมันจะไม่สามารถเปิดเผยภาพได้เนาะ ถ้ามันดูรุนแรงอะนะคะ ในพลังงานนี้ The Lover ไพ่ไปในทิศทางของความรักที่ดีนะคะแต่ว่าอาจจะมองว่า อาจจะมองในเรื่องของความรักที่มี ความยังไม่ชัดเจน ตัวคุณโสด แต่คนที่เข้ามาเนี่ย มีความสัมพันธ์ค้างๆอยู่และถามว่าเขากำลังจะสิ้นสุดกับความสัมพันธ์ของเขาไหม อีกไม่นานค่ะเขาก็จบความสัมพันธ์ของเขาแต่ว่าตอนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณเนี่ยยังคงคาราคาซังอยู่และต่ออีกไม่นานเขาก็จะโสดมันจะเป็นพลังงานนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฐานดวงแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันดังนั้นเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วจำเป็นมากๆนะที่คุณจะต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งอย่าเวลาที่รักใครต้องเช็คกลับไปเยอะๆว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าแล้วคุณก็จะต้องอย่าเพิ่งเอาหัวใจเนี่ยนะไปแขวนเอาไว้ที่หัวใจเขาจนไม่เป็นตัวของตัวเองนะเพราะว่า คุณจะต้องเคลียร์ความสัมพันธ์ของเขากับคนเก่าให้จบก่อนคุณจะต้องจัดการพูดคุยกับแฟนคุณนะถ้าเขาเข้ามาแล้วเนาะทีนี้เราไปขอดูราศีที่มีเกณฑ์เข้ามาราศีของเขาอาจจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูที่เข้ามาเกณฑ์ดวงชะตาของคุณนะคะ ยังไงก็เข้ามาเพราะเป็นพลังงานที่เข้ามายังไงก็อาจจะมีรอบนี้บางคนอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตมากกว่า2คน อาจจะมีตัวเลือก 2-3 คนเข้ามาในชีวิตแล้วทุกคนก็ดูน่ารักไปหมดเลยนะคะแต่เหมือนกับว่า ถ้าเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวหรืออายุมากกว่าเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ค้างค้างกับคนเก่าอยู่แต่ก็อีกไม่นานหรือถ้าเป็นคนอายุน้อยกว่าเนี่ยอาจจะเป็นคนโสดนะคะแต่ว่าดวงชะตาของคุณบางครั้งอ่ะชอบคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวหรือมากกว่าไงมันก็เลยจะมีเหตุผลที่คุณจะต้องอย่าเพิ่งไปรีบไปรักเขาเนาะสถานการณ์มันจะผูกพันแบบนี้ให้เราเวียนหัวเล่นแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือตัวคุณอ่ะจะต้องเป็นตัวเองให้มากๆนะแล้วก็คุยทุกคนในฐานะมิตรใครรู้สึกว่าผ่านด่านหัวใจคุณได้แล้วค่อย สืบกลับเข้าไปเยอะๆหน่อยนะคะและความรักรอบนี้เขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความรักขอเปลี่ยนชุดพลังงานไพ่หน่อยนะ บางทีตอนนี้ภาพของไพ่เนี่ยนะคะถ้าไปในทิศทางที่น่าหวาดกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะถูกแบบว่า มันไม่ผ่าน ก็เลยต้องมีการบังหน่อยนะเสียอรรถรสหน่อยนะต้องหาอะไรมาบังหน่อยนะไปต่อนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะจะเป็นความรักของคุณที่ไปในทิศทางที่ดีค่ะนะคะแต่ว่าคุณจะต้องเช็คกลับเห็นไหมคะไพ่เนี่ยโอบล้อมไปด้วยพลังงานถ้วยแห่งความรักแต่คุณจะหยิบถ้วยแต่ละใบมาดูอย่างพินิจพิเคราะห์หยิบดูเข้าไปให้ลึกถึงพลังงานคุณเห็นรูปภาพที่อยู่หลังคุณไหมคะนั่นหมายความว่าจะมีตัวเลือกเข้ามาแล้วคุณก็ต้องหยิบรูปแต่ละใบเนี่ยเข้ามาดูว่าใครหนอเป็นยังไงอย่างพินิจพิเคราะห์ค่ะตรงตามตำแหน่งของไพ่เดิมแล้วนะคะต้องเช็คกลับไปนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องราวของหน้าที่การงานที่ดีการเงินที่ดีด้วยนะคะ มีพลังงานของกระแสการเงินดีมากๆนะถือว่ามาในคือถ้าพูดถึงฐานะเนี่ยสบายใจได้แล้วนะคะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของดวงงานนะคะว่าเขาเป็นคนที่ทำงานอยู่กับลักษณะงานแบบไหนนะคะดวงงานเขาจะทำงานแบบไหนเนาะ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตสับไพ่นิดนึง เขาเป็นคนทำงานที่ อยู่ในกลุ่มของ จะเกี่ยวกับความสวยความงามก็ได้เกี่ยวกับนักคิดนักสร้างสรรค์ก็ได้นักประดิษฐ์นัก DIY ประติมากรรมก็ได้คือคนที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆอยู่ว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบการดีไซน์ การเขียนนิยายก็ได้การ ช่างอ่ะเป็นพวกสายช่างสายฝีมือ ที่มาจากสมองเดี๋ยวนี้หรือว่าการเขียนกราฟิกการเป็นนักโปรแกรมเมอร์การทำเกมหรือว่าการอะไรที่มาใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วมาใช้องค์ความรู้จากตัวเขาเป็นหลักอะค่ะ นั่นน่ะลักษณะงานเขาจะเป็นลักษณะแบบนั้นถ้าสมมติว่าขายขนมได้ไหมถ้าขายขนมได้เขาก็อาจจะเป็นนักแบบว่าเดี๋ยวก็ออกขนมมาในรูปรสแบบแปลกๆรสชาติต่างๆเอาโบราณมาผสมสมัยใหม่เนี่ยก็จะเป็นแนวเนี้ย ถ้าใช่ก็ถือว่าได้แต่ถ้าเขาขายขนมครกแล้วก็ขนมครกแบบนั้นไม่ได้ผสมเผือกผสมข้าวโพดเลยขนมครกก็ยังเป็นโบราณอยู่แบบนั้นอันเนี้ยมองว่ายังไม่ใช่ในกลุ่มคือแฟนของคุณจะเป็นคนที่รังสรรค์ เปลี่ยนคิดใหม่ทำอะไรแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาเป็นอารมณ์นั้นออกแบบเสื้อผ้าก็ได้กราฟิกดีไซน์ก็ได้สถาปัตย์ก็ได้นะผู้เขียนโปรแกรมก็ได้นะคะคนที่ แปรรูปอาหารก็ได้นักวิจัยนักคิดนักเขียนเนี่ยกลุ่มงานลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ใช่สายงานของคนในเครื่องแบบที่จะแบบว่าปกป้องประเทศชาติดุดันหรือว่าอยู่กับด้านของกฎหมายอันนี้จะไม่ค่อยใช่นะคะเพราะกฎหมายก็ว่ากันตามตัวบทกฎหมายไปนะนี่คือลักษณะแฟนคุณแต่ทรัพย์ดีฐานะใช้ได้เลยนะ เราไปต่อกันนะคะที่ความโดดเด่นนะว่า เขาจะเข้ามาหาคุณแบบไหนโอ้โห เข้ามาหาคุณในอารมณ์ ของความรู้สึกของแบบ เปย์เลยเปย์เต็มที่เขารวยอยู่แล้วเขามีทรัพย์อยู่แล้วเขาก็เปย์ให้กับคุณเต็มที่นะคะในความรักความสัมพันธ์เต็มที่จึงได้บอกว่าคุณจะต้องเช็คให้ดีๆไง พลังงานที่สองนะคะเปย์ไม่พอนะแถมแบบว่าความลับเยอะด้วยนะ มีพลังงานความลับในตัวเองเยอะด้วยนะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็สิ่งที่เขาคือเปย์ไม่พอแล้วก็เขาจะเล่าในสิ่งที่เขาอยากเล่าให้คุณฟังแล้วก็เป็นทำให้คุณมีความสุขมากกว่านะคะดังนั้นเวลาที่คุณจะคบกับใครอาจจะต้องเช็คกลับไปนิดนึงนะจ๊ะถือว่าดีงานถือว่าดีฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าความผกผันในชีวิตของเขานี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ให้เคลียร์ก่อนที่เราจะรักเขานะคะแต่รอบเดือนสิงหาเนี่ยจะมีตัวเลือกเข้ามาอยู่แล้วอ่ะขอพลังงานหน่อยว่าสีอะไรเสริมราศีหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เจอความรักจะต้องทำแบบไหน ในมิติความรักนะคะให้มันชัดเจนขึ้นนะ ใครที่ยังไม่ได้เจอความรักนะคะสิ่งที่จะต้องทำก็คือการเข้าสังคมการเข้าหาการผูกสัมพันธ์การทำในสิ่งที่ไม่เคยทำหรือว่าการออกไปแบบว่า มีชีวิตชีวาให้กับตัวเองอะไปเดินเที่ยวไปช้อปปิ้งทำให้ตัวเองมีชีวิตชีวานะคะและความเป็นมงคลในด้านของความรักรอบนี้นะคะสีมงคลของคุณรอบนี้ต้องบอกว่าเป็นสีเหลืองนะคะสีแดงเนาะแล้วก็สี turquoise ค่ะสี มันจะเขียวอมฟ้านะคะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือสีมงคลนะคะเครื่องประดับที่ดึงดูดเสน่ห์ให้กับชาวราศีสิงห์ในรอบเดือนนี้นะคะคือเครื่องประดับถ้าเป็นคุณสุภาพบุรุษนะคะ เขาเรียกว่าเสื้อสีเข้มเสื้อสีเข้มเสื้อสีน้ำตาลนะคะเสื้อเชิ้ตสีน้ำตาลเสื้อเชิ้ตสีดำอย่างเงี้ยดีนะคะ คุณสุภาพสตรีเนี่ยสีพวกนี้เมื่อกี้ที่บอกไปเนี่ยใช้ได้เลยแต่เครื่องประดับเนี่ยแนะนำเป็นเครื่องประดับที่เป็นเฉดสีเหลืองนะคะเป็นเฉดสีเหลืองเป็น บุษราคัมก็ได้เนาะ หรือว่าใครจะใส่เป็นเพชรสีเหลืองก็ได้นะหรือว่าใครอยากจะใส่อะไรที่เครื่องประดับอ่ะเป็นเฉดสีเหลืองถือว่าดีมากๆนะคะดึงดูดเสน่ห์สร้างเสน่ห์เสริมเสน่ห์มากๆค่ะและรอบนี้ดีใจด้วยกับคนที่ชอบมัดผมนะคะเสน่ห์ของคุณจะไปตกอยู่ที่โครงหน้าคนที่ชอบมัดผมเปิดหน้าไม่มีหน้าม้าแหมรอบนี้เสน่ห์จับวงหน้าเหลือเกินนะคะอ่ะลองดูค่ะว่ารอบนี้เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบไหนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมนะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาอยู่แล้วค่ะก็ขอให้คุณพิจารณาดีๆเป็นกำลังใจให้กับคนโสดนะคะในรอบนี้ด้วยนะแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาเข้ามามีความพร้อมที่จะอุปถัมภ์เรามันก็น่าดีใจอยู่นะคะขอให้เกณฑ์นี้ได้สมพงษ์กับคนที่บังเอิญมาเจอแรนดอมนี้บังเอิญมาเจอคลิปรายเดือนไม่ใช่แรนดอมเนาะบังเอิญมาเจอคลิปรายเดือนนะคะแล้วก็เจอความสัมพันธ์นะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้มีความสุขคนโสดมักแชร์คลิปคนโสดค่ะมีแล้วนะคะแชร์คลิปคนโสดแบบเนี้ยแล้วคนโสดกดหัวใจคือเราไม่รู้แชร์ไปไหนแต่ต้นทางเขาสื่อมาจนถึงเราอะโลกอะมันสามารถดึงคนสองคนที่อยู่คนละทิศละทางให้มาเจอกันได้ก็มาเป็นแฟนกันแล้วบางคนก็มาคอมเมนต์ใต้หัวข้อนี้นะคะก็จีบกันไปแซวกันไปน่ารักค่ะคนโสดมักจะสนใจคลิปคนโสดเป็นเฉพาะอยู่ละนะคะเป็นกำลังใจให้ก็ติดตามแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ